ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานสอสุขนันท์การช่างกับบ้านน็อกดาวน์สุขนันท์นะครับผมก็วันนี้ผมมาอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับผมแถวแถวท่าม่วงนะครับผมก็ตอนนี้มาเซ็นสัญญากับทางลูกค้าอีกหนึ่งหลังนะครับผมซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับก็อยู่ด้วยกันมาตอนช่วงที่อยู่ บางปูนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมมาอยู่ที่กาญจนบุรีแล้วนะครับอยู่ทุ่งดินดำเหล่าขวัญนะครับผมก็ใครอยู่แถวนั้นก็แวะไปเยี่ยมชมไปหากันได้นะครับผมก็หลังนี้นะครับผมสร้างบ้านน็อกดาวน์ขนาด6 คูณ 6 เมตรนะครับผมมี 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ระเบียงนะครับแต่ว่า อันนี้เนี่ยจะไม่มีเทพื้นนะครับไม่มีเทพื้นแล้วก็ไม่มีห้องน้ำนะครับผมซึ่งของลูกค้าเนี่ยมีห้องน้ำมีอย่างอื่นครบอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเราสร้างแค่นี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปให้ชมพื้นที่และบรรยากาศภายในนะครับเพราะว่ามาถึงตรงนี้ก็คือฝนตกเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในกันนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับเป็นประตูรั้วนะครับก็ คือของเดิมเนี่ยลูกค้ามีกระต๊อบหลังหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกระต๊อบไม้ไผ่นะครับของทางลูกค้าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันพังไปแล้วนะครับ ก็จะทำการรื้อออกนะครับรื้อกระต๊อบตัวนี้ออกแล้วก็จะสร้างบ้านของเราหนึ่งหลังลงตรงนี้นะครับก็คือเดี๋ยวผมขึ้นแบบไว้ให้ดูนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือ 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ระเบียงนะครับผมจะสร้างแทนพื้นที่ตรงนี้โดยรอบนะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการตัดแต่งนะครับแต่งกิ่งไม้ออกนะเพราะว่าตัวบ้านของเรามันหลังใหญ่ขึ้นแล้วก็มีการยกสูงขึ้นมาเป็นบันได3ขั้นนะครับ แล้วก็เล็มออกทั้งหมดโดยให้ห่างจากด้านหลังออกมาประมาณ2 เมตรนะครับผม นี่ก็คือพื้นที่โดยรวมทั้งหมดเดี๋ยวเราจะต้องรื้อออกทั้งหลังนะครับ นี่คือตัวบ้านไม้ไผ่ที่ทางลูกค้าซื้อมานานแล้วนะครับหลายปีแล้วก็ตอนนี้มันสมควรแก่อายุของเขาแล้วนะครับมันพังแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการรื้อออกนะครับผมเพื่อที่จะตั้งตัวบ้านของเราตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปดู ด้านหน้ารอบๆ นี่นะครับผมก็เป็นลักษณะเหมือนบ้านสวนนะครับบ้านสวน ก็เดี๋ยวตรงนี้เราก็มา ทำสร้างตรงนี้นะครับผมก็จะมานอนอยู่ที่นี่นะครับผมก็คือเนี่ยนะครับผมรื้อออกเลยนะครับตรงนี้จะเป็นด้านหน้าระเบียงจะมีห้องนอน2ห้องนะครับแล้วก็ตรงช่วงนี้จะเป็นห้องโถงระเบียงจะขึ้นตรงด้านนี้หลังคาจะเทลงไปทางด้านนี้นะครับผมนี่เจ๊จัดเราเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวลูกค้านะครับให้เราพักผ่อนตรงนี้นะครับซึ่งเป็นบ้านไม้ไผ่อีกหนึ่งหลังตรงนี้นะก็เดี๋ยวเราก็นอนและพักผ่อนกันตรงนี้นะครับ ก็กำหนดสร้างหลังนี้นะครับจะสร้างในวันที่1สิงหาคมนะครับผมนี่คุณพี่เตย พี่ดาเจ้าของบ้านนะครับผม <laughs> นะครับก็เดี๋ยววันที่1สิงหาก็จะเริ่มเข้ามาทำงานก่อสร้างนะครับผมก็ ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าไงฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube ส.สุขนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับผมติดต่อสอบถามโทร 0917450939 ผมช่างต้นและทีมงานส.สุขนันท์การช่างวันนี้กลับบ้านก่อนนะครับผมสวัสดีครับ